สวัสดีเช้าวันศุกร์ วันที่สามกรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดสัปดาห์ <coughs> ก็จะได้หยุดงานแล้วครับ ส่วนผมก็ วันนี้ฝนตก ตั้งแต่ ตั้งแต่กลางคืนนะครับ ตั้งแต่ตี หนึ่งตีสองนะครับ ยาวมาจนนี่ขนาดสองโมงแล้วครับนี่ยังไม่หยุดเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ดอกฟักทองผสมไม่ติดแน่นอนเพราะว่ามันล้างเกสรหมด หน้าฝนต้องทำใจครับ ก็วันนี้ จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับ การซื้อขายฟักทอง หรือการซื้อเมล็ดฟักทอง แล้วก็การขาย ขายฟักทอง ถ้าเราได้เก็บผลผลิตแล้วไปขายให้พ่อค้าคนกลางอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ มา แชร์ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่โดนโกงนะครับ อันดับแรกคือก่อนจะปลูกนี่ก็ ทุกคนก็จะถามหาเมล็ดพันธุ์ฟักทอง ซึ่งหาเชื่อใจได้ยากครับ ในเหล่านี้ ในทุกวันนี้ในยุคนี้ทุกวันนี้ ฉะนั้นการซื้อขายทางออนไลน์หรือแบบนี้ คือต้องเก็บปลายทางอย่างเดียวครับ ห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาดเลย ประสบการณ์แบบนี้ ของไม่ได้ก็เงินจะถึงครับ ของถึงเงินถึง ถ้าไม่แน่ใจก็ <coughs> สั่งพวก Shopee หรือว่า Lazada ไปเลยครับ อันนั้นจะจะเก็บเงินปลายทาง จะปลอดภัยกว่า ถ้าไปเจอพวกที่มันมี Facebook ประกาศขายตามกลุ่มอย่างเงี้ยแล้วให้โอนเงินก่อนนี่คือยาเด็ดขาดครับ ต่อให้จะเชื่อเชื่อใจได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องโอนเงินเลยครับ ต้องเก็บปลายทางอย่างเดียว หรือไม่ก็สมัครเป็นลูกสวน อันนี้ก็จะปลอดภัยอันดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องการ ขายผลผลิต นี่การขายผลผลิตต่อไปขายให้พ่อค้าคนกลาง หรือขายให้ใครก็ก็แล้วแต่ ที่เราไปติดต่อมาอะไรเงี้ย อันดับหนึ่งคือต้องดู Facebook ก่อน ติดตาม ไทม์ไลน์เขาว่าเออรับซื้อจริงไหม มีการคอมเมนต์ไหม มีคนยืนยันหรือว่ามีร้านจริงหรือเปล่า นี่ต้องดูให้ถ่องแท้ครับ เพราะทุกวันนี้มีคนรับซื้อเยอะแยะ แล้วก็มีคนโกงเยอะแยะ อยู่ในจำนวนนั้น อาศัยช่องโหว่ในการหากิน ของคนเหล่านั้น ก็อยากให้ท่านตรวจสอบนี่ดี ว่ามีการซื้อขายจริงไหม เรื่องราคานั้นค่อยว่าทีหลัง ขอให้ซื้อขายจริงก็พอ แต่เรื่องกดไม่กดราคานั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลัง ถ้าสมมุติว่าถ้าเรามั่นใจอีกระดับหนึ่งถ้าว่าเออเขาซื้อขายจริงแต่ถ้ามาถึงสวน มาถึงสวนเรานี่ต้องจ่ายเงินก่อนครับถึงจะให้รถออก ถ้าไม่จ่ายเงินห้ามห้ามรถออกเด็ดขาดเลย เอาอะไรมากันเอาอะไรมา ญาติพี่น้องมากันเลยครับให้ห้ามรถออก ก็มีหลายรายที่ปล่อยรถออกไปแล้วบอกจะโอนเงินคืน เออหมายถึงจะจ่าย เงิน แล้วก็หายไปเลย เวลามีคนมารับถือถึงสวนนี่ ขึ้นของเต็มแล้วก็ชั่งแล้วก็ จ่ายตรงนั้นเลยจ่ายสดหน้าสวนพูดง่ายๆ ไม่มีการโอน ไม่มีการโอนลับหลัง ของขึ้นรถเสร็จจ่ายเงิน นี่ผมจะมาเตือน อย่าปล่อยรถออกเด็ดขาดเพราะมีหลายรายนี่กว่าจะทวงเงินได้เนี่ย นานครับ มันก็ทำ เป็นอาชีพอะ แต่บางคน ที่ผมดูดูนะ ที่ใน YouTube เขาแนะนำนะครับผมก็ติดตามนะ แต่พอมาดูในกลุ่มฟักทองโอ้ไอคนนี้มันโกง บางคนมันก็จ่ายบางคนมันก็ไม่จ่าย อย่าไปเชื่อใจใครทุกคน จะให้มั่นใจคือไปขายเองแต่อันนี้คือความยากลำบากของเกษตรกรไทยขายเองยาก มันก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง นี่ถึงจะปลอดภัย อย่างนั้นก็ ดูเจ้าใหญ่ๆ อันนี้ มั่นใจได้ แต่ว่าราคามันก็จะจะไม่ค่อยสูง แต่ได้ขายครับ อันนี้เรื่องราคากดราคาหรือว่าเรื่องนี้ก็ค่อยมาคุยทีหลังอันนี้คือเอาแบบให้ได้ขายก่อน คือว่าคนปลูกสามไร่สิบไร่ยี่สิบไร่อะไรเงี้ย เอาแค่รายเล็กๆก็พอไม่ต้องไม่ต้องถึงยี่สิบไร่แล้วเจ็ดแปดไร่นี่ก็สองสามกระป๋องเนี่ย แล้วคนมารับ คุยกันตกลงให้แน่ใจเลยราคาครับ สำคัญเหมือนกันราคาเนี่ยต้องไม่ใช่ว่าหน้าสวนอีกอย่างหนึ่ง มาถึงหน้าสวนแล้วมาบอกราคาอย่างหนึ่งมันต้อง มันต้องมาดูของแล้วก็คุยกันให้เข้าใจ แล้วเราก็ต้องมั่นใจของเราด้วย เราก็มาเมินของของเราด้วย แล้วก็ดูราคาในตลาดของ ดูราคาในช่วงช่วงนั้นด้วย ตลาดก็รับซื้อเท่าไหร่ เราพอจะขายได้เท่าไหร่ เพราะพวกนี้มันรับซื้อมัน ไม่ขายต่อจากเรานี่ได้เยอะอยู่แล้ว ก็ดูคุณภาพของเราแล้วก็คุยกันให้เข้าใจ มันจะมีการขายแบบรวม หรือจะคัดหัวหางเบอร์ขี้ก็ว่ากันหรือว่าจะคัดเบอร์รวม ก็คุยกัน แล้วก็ มาถึงหน้าสวนก็ราคานั้นแหละ อาจจะมาติ อาจจะมาติเล็กๆน้อยๆก็ค่อยว่ากันไป นี่คือเรื่องของการค้าขาย แต่สำคัญคือ เงินไม่ได้อย่าให้ลดออก จากสวน ก็จะมาเตือนเพื่อนๆมือใหม่หรือว่า มือเก่าก็ช่างครับมือเก่านี่ต่อยขายได้ทุกวี่ทุกวันนี่ก็ ไปเจอพ่อค้าใหม่ให้ราคาดีนี่ก็เสียรู้เหมือนกันแหละครับ ใช่ว่าจะปลอดภัยทุกคนทุกวันนี้มันไว้ใจใครไม่ได้ วันนี้ก็ไม่ได้ลงแปลงกับฝนตกก็เลยมานั่ง เตือน พ่อแม่พี่น้อง ที่คิดจะค้าขาย ให้ระวังพวกนี้เอาไว้ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์นำความรู้เตือนภัยหลายๆอย่าง สิ่งไหนไม่ดีผิดพลาด ก็เตือนๆกันมาได้ครับผมก็มือใหม่ในการทำ YouTube พูดไม่ค่อยเก่ง ก็ครับขอบคุณครับ